สวัสดีครับผมเก่ง chanal วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้า wave 110 i ปี 2023 นะครับ เวฟมอไซค์คันนี้ว่าจะเวฟมอไซค์ เจ้า wave 110 i ปี 2023 ก็ผ่านมาได้1 ปีแล้วเนาะ จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า เนี่ยผมใช้งานมา20,000 กว่ากิโลแล้วนะผู้ชม ว่าเป็นยังไงนะครับขี่ดีประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะครับไปชมกันเลยนะครับผม มาทดสอบ ขี่ผ่านทามเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกฝายชะลอน้ำนะครับท่านผู้ชม เป็นฝายบ้านหนองยางในหมู่บ้านแห่งนี้แหละ ครับดูว่ามันมีสมรรถนะแบบไหนเนาะเจ้า wave 110 i นี่ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะซื้อมาใช้บ้างก็ จะได้รู้นะครับ ว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้บอกเลยว่ามันประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดเห็นไหมนี่โอ้ได้เข้ามา ทาง ฝายแล้วเด้อนี่บอกว่าโอ้ทางนี่มัน เชิงมันนั่นคลาคุคลาแตกหน่อยแหละท่านผู้ชมเว้ย เปิดเนาะ นะครับถึงฝายชะลอน้ำแล้วนี่โอ้ ขี่รถมือเดียวได้อีกมือหนึ่งถือกล้องมาแม่ เปิดทำไมจะขึ้นได้นี่ไปแล้วครับ พาทุกคนขึ้นไปข้างบนเด้อนี่ โอ้เขามีคนมาหาปลาดาอุ้ย น้ำไหลแรงนะผู้ชมเลย โอ้คุยน้ำไหลอยู่นี่ เปิดน้ำบางอย่างหลายแม่ ถามมาแล้วโอ้เวลาพามาชมวิวนะ เปิด ว้าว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 โอ้ทางไม่ดีครับเดี๋ยวผมขี่รถก่อนดีกว่าโอ้ นี่ครับไอ้พอขี่ผาตรงหน้าด้านี่นะผู้ชมเลยว้าวข้างหน้ามีงัวดาแม่เปิดธรรมชาติสุดๆเลย ดูดอกเวฟร้อยไปลุยได้ทุกที่นะครับผู้ชม ฟ้าดูข้างหน้ามีงัวอย่างหลายแม่ไม่ละงัวต่างด่านแล้ว มันจะไปจังไหนละที่นี่ โว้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 งัวมาแล้วนะครับผู้ชมนี่จะให้ชมวิวดาครับว้าวชมวิวบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะนี่มาขี่ wave 110 i ครับโอ้ย อย่างเท่นะครับก็ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับท่านผู้ชมแต่คือผมอยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่า เจ้า wave 110 i นี่มันก็ดีเนาะ ขี่ได้ประหยัดน้ำมันได้ไหม ปืนไปไหนก็ได้ไปทุกที่ทุกทางเป็นรถ ซื้อแกงจะแรงได้ยังไงวันนี้ปืนปวดเทไม่เราฮ่าฮ่าจ้าบเลยครับ ชมเลยชมดูบรรยากาศได้ครับนี่ครับ โอ้ ทางวอลไม่ต้องกลัวพังนะครับผมมันทนอึดทึกทนมากเจ้าตระกูลเวฟนี่ครับ Honda Wave 110 i นี่ปี 2023 นะครับผมว้าวเครื่องเงียบกริบเนี่ย ใช้มา ตอนนี้ผมใช้มา2 ปีแล้วขี่ได้ 20,000 โลแล้วครับผู้ชม เครื่องยังเงียบอยู่เลยครับว่าเต็มประหยัดน้ำมันดาแม่ ปื๊ด ยอดสุดยอด ถึงเราจะไม่มีบิ๊กไบค์แต่เราก็ มี wave 110 i มันเข้ากันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เจ๋งไปแล้วครับนี่โว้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 เจ๋งไหมล่ะครับน้องเอ๋ย ไปแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับก็จะมารีวิว เจ้า wave 110 i ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเผื่อคนใดท่านผู้ชมสนใจอยากจะสนใจอยากจะมาซื้อใช้แบบผมบ้างก็ เชิญได้เลยนะครับแต่เขาบอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้มาจ่ายเงินผมเขาไม่ได้จ่ายผมก็ไม่ <laughs> ผมมารีวิวอะไรนะครับคือว่าอยากบอกต่อนะครับ นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรจะเอาอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนติดตามรอรับชมได้นะครับแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอตัวกลับโปรดกลับบ้านก่อนเลยครับเด้อนี่ก็ค่ำแล้วแหละครับผมสวัสดีครับ